สวัสดีครับ จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียว มีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา ที่รัก คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน โปรดส่งใคร อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง มันอ้างว้างจน ทนไม่ไหว พยายามห้ามใจไม่ได้สักวัน อยากจะรู้จริงว่าคนเขารักกันมันเป็นเช่นไร โอ้ ขอเสียงหน่อยแล้ว ใครอยากมีความรักข้างหลังช่วยผมร้องได้ไหมครับผม ใครต้องการความรักช่วยกันร้องดังๆได้ไหมครับ ได้ไหมครับ จะลองฟังดูนะครับ คอยปลอบตัวเอง ต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขา ยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กัน ที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง โว้โว้โว้ กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง สวัสดีครับ แฟนคลับคิมเบอร์ลี่สวัสดีครับ แฟนคลับเจมส์มาสวัสดีครับ พี่เอสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับวันนี้ผมเองก็มีความสุขมากเลยนะครับที่ เราได้กลับมาเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเป๊ปซี่นะครับเพราะว่า หลายๆคนอาจจะจำได้นะครับว่าตอนเด็กๆผมเด็กๆวันนี้นะครับประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเราเคยไปเฮ้เชียร์บอลอยู่นะครับก็ขอบคุณที่ทางผู้ใหญ่ให้โอกาสเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสนุกสนานมากแล้วก็ครั้งนี้ได้กลับมากับคิมเบอร์ลี่ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมากันทั้งทีนะครับจะร้องคนเดียวก็ไม่น่าจะดีเนาะ ร้องเพลงคู่ดีไหมครับผม ดีไหมครับ ไปฟังกันเลยครับคิดถึงดังๆครับ โบกไม้โบกมือไปโบกได้นะครับ ห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอยตามเธอไป อย่าอดนอนนะ เมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถเธอง่วงก็จอดไว้นอนเอาแรงนะเธอ
ฉันยังอยากจะมี ใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝัน สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะหาเธอ อยู่ทุกที
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิด ถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันเองอยู่ตรงนี้ตั้งใจทุกวัน เข้านอนเร็วๆทุกคืน
จะได้พบเธอในฝัน
สิ่งที่ฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ
อยู่ทุกที
คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงจริง
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ๆทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน เย้ ขอเสียงคิมเบอร์ลี่หน่อยครับ
Oh baby
นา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  พร้อมกันนะครับผม คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี คิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า เลย พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
โอ้ยชอบจังเลยอ่ะคู่เนี้ย
คิดถึงกันไหมพี่กี้
คิด
เธอก็ว่าคิดถึงฉันไหมทุกวินาที
คิดถึงฉันไหม เนี่ย
แน่ใจได้เลยบ่อยๆเธอได้ยินบ่อย
เนี่ย ถ้าจะ control เสียงตัวเองไม่ได้
พี่อ้นครับ
ก็อยู่นิ่งๆเข้าใจไหมเราอะ
ฮะ นี่
เอากลับมาใส่สูทแล้วเหรอครับ
ลุ้น เจมส์กับคิมแม่สองคนเนี่ยนะลุ้นเหมือนลูกเต้นตอนปิดภาคเรียนเลยอ่ะ
เจมส์ ใช่เฮ้ย
นะครับ
เต้นโอ้
ลูกอ๋อนี่คีเหินขึ้นมาแล้วลูกคิมเหินลงมาอีกนิดนึงลูก
โอ้ น่ารักโดยรวมแล้วน่ารักชอบ
แต่น่ารัก
ครับผม
มาก เอาฝากอะไรกับแฟนคลับแล้วก็พี่ๆน้องๆที่มาในวันนี้กันหน่อยจ้า
ครับก็อยากจะฝากงานวันนี้ครับผมงาน
ค่ะ
วันนี้เป๊ปซี่อร่อยซ่านะครับตามล่าร้านเด็ดนะครับผมอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ถูกค่ะ
มีถึงวันที่18ใช่ไหมครับพี่อ้นพี่อ้นพูดหลายรอบมากเลย
ใช่ ใช่แล้ว
ใช่
ใช
พรุ่งนี้มีมิ่นิคอนเสิร์ตโพลีแคท
ใช่
วันที่18 มีเดอะพากินสั้น
โอ
พากินสันค่ะ
ศิลปินมากมายเลย
ขอพากินสันค่ะ ขอเจอพากินสัน
ก็ร้านที่นี่มีร้านดังๆมากมายครับอย่างที่ทุก
ใช่
จ้ะ
คนเห็นอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็
ถูก
ใช่ค่ะ
มาที่นี่มาทานอาหารอร่อยแล้วก็มาทานเป๊ปซี่ด้วยกันครับ
ทานคู่กับเป๊ปซี่ค่ะ
จริง
ใช่ครับ
รับรองว่ายิ่งอร่อยขึ้นไปอีกค่ะ
เป๊ปซี่นะแช่เย็นๆนะ
โอ้โห
จุดที่อีกนิดนึงจะแบบเป็น
โอ้โห
สุดชีวิต
วุ้นแล้วด้วยเนี่ยนะ
นี่ไงครับอร่อยซ่ามือนี้เป๊ปซี่เลย
เน่
เน
ใช่ค่ะ
เย้
สุดยอด
่ ใช่แล้ววันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะสำหรับพรีเซนเตอร์ทั้งสองท่านนะฮะเจมส์มาและคิมเบอร์เร
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบ่คุณนะน้องๆ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวจะให้พักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นะคะ
ครับ ที่ backdrop ตรงนั้นนะฮะตอนนี้เดี๋ยวไปซับหน้าก่อนเนาะอ่ะตอนนี้สื่อมวลชนนะฮะสามารถเตรียม
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
backdrop ไว้นิดนึงอาจจะต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้ทั้งสองท่าน
สื่อมวลชนเตรียม backdrop
<laughs> เตรียมที่ทาง backdrop นิดนึง backdrop นิดนึง
backdrop เดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์แน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะงานจะมี
นะฮะ
11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะคะพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้อีก
ครับ ส่วนพี่เอไปซื้อได้เลย30 ร้านพี่เอ
ใช่แล้วพี่เอเดินกินให้ท้องแตกเป็นชูชกเลยนั้น
ใช่พี่เอเนาะขอบคุณทุกคนนะที่มาในงานวันนี้ด้วย
ใช่ค่ะขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้วันนี้เราสองคนหมดหน้าที่แล้ว
ครับ ใช่แล้วนะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคิดถึงฉันไหมทุกวั
คนดี
น
เฮและสเปเฮ
ได้ คิดถึงฉันไหมขอฟัง
ไปฟังดีกว่า
บอกให้ฟังสักหน่อยว่าคิดถึงกั
ถ้าลองงี้ไปดีกว่า
น คุณก้องปิยะอยู่ไหน